สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับผม ซีดอคุณเงินนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้อง อ่าฝาก แม่แม่ เอฟ ซี พี่พี่ เอฟ ซี นะครับผม กดติดตามกด Subscribe นะครับช่อง อาช้างวัฒนธรรมนะครับซีดอขุนเงินนะครับผม นะครับวันนี้นะครับผมผมควานรักนะครับ ก็จะนำพาแม่แม่ เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับมาชม น้องขุนเงินนะครับผม วันนี้นะครับ เป็นวันพักผ่อนนะครับของน้องขุนเงินนะครับผม อ่าดูสงสัยจะคันนะครับ ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ใช้หางนะครับผมใช้หางเกา ใต้ท้องนะครับผม นี่ วันนี้นะครับ ก็ประมาณ ห้าโมงกว่า เกือบหกโมงนะครับผม เราก็ได้จัดเตรียมอาหารนะครับก็จะมี อ้อยนะครับผม อ้อยแล้วก็ไม้นะครับเป็นกิ่งไม้นะครับถ้า แถวอีสานนะครับ จะเรียกนะครับบ้านของควานรักจะเรียกว่าไม้ท่อนนะครับแต่ พื้นที่อื่นๆนะครับของภาคอีสานนะครับก็จะเรียก ชื่อ ต้นไม้ประเภทนี้แตกต่างกันไปนะครับบางที่ก็จะเรียกมะรุมช้างนะครับบางที่ก็เรียก ต้นอีทึกนะครับผมเรียกได้หลายชื่อนะครับผม นี่ครับ ขุนเงินก็ได้พักผ่อนนะครับผม พอดีวันนี้นะครับฝนตกนะครับฝนตกมาทั้งวันนะครับขุนเงินก็ได้ ถือโอกาสพักผ่อนไปเลยนะครับผม สังเกตดูพื้นที่นะครับผมรอบๆที่ขุนเงินอยู่นะครับที่ขุนเงินผูกไว้นะครับ ก็จะมี ใบไม้เต็มเลยนะครับเพราะว่าเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็เริ่ม แห้งนะครับใบไม้ใบไม้นะครับแห้ง นะครับ นะครับ ดูนะครับ ใบไม้ก็หล่นเต็มเลยนะครับผม ก็ดูผิวพรรณของคุณเงินตอนนี้ก็อ้วนนะครับอ้วน แล้วก็เนื้อหนังดีมากๆนะครับ เวลาเรานำช้างออกมาทัวร์แบบนี้นะครับผมช้างจะได้กินอาหารเต็มที่นะครับแล้วก็ การอยู่ของช้างนะครับก็จะสะดวก สบายนะครับผมเพราะว่าเราเปลี่ยนหลัก วันละหลายรอบนะครับผม หลักก็จะไม่ได้หมักหมมนะครับ ช้างก็ได้ผ่อนคลายนะครับไปได้หลายๆที่นะครับผม ต้นไม้ที่เราตัดมาให้นี่ก็ ใบก็กินนะครับแล้วก็ลำก็กินนะครับผมเดี๋ยวดึกๆก็คงจะ มีการหักกินลำนะครับผมเพราะว่า ไม้แก่นะครับ ก็จะมันๆนะครับผม มา ออกทัวร์นะครับสองเดือนกว่าๆนะครับขุนเงินนี่ก็เริ่มสูงขึ้นนะครับสูงขึ้นมากเลยนะครับผม วันนี้นะครับเราก็พักอยู่ที่ศาลาธรรมเวชนะครับผมนี่พื้นที่นะครับผม เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ดูรอบๆนะครับ ก็ดูไปก็แห้งแล้งมากนะครับแถวนี้นะครับผม นี่นะครับ นี่ก็เป็นรถนะครับ แล้วก็ทีมงานก็นอนอยู่ข้างในนะครับผมเพราะว่าหลบฟ้าหลบฝนนะครับพรุ่งนี้เช้าก็ภาวนานะครับผม ให้ อ่าสว่างนะครับให้มีแดดนะครับผมเนี่ย นะครับ เวลาเราพักอยู่แถวนี้จะสะดวกสบายนะครับผมเพราะว่า อ่ามีน้ำมีไฟนะครับผม นี่ก็หันมานะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ขุนเงินก็เวลามีอาหารนะครับไม่ค่อยสนใจนะครับ ควานเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เขาจะกินอาหารมากกว่านะครับ แล้วก็มีอ้อยนะครับอ้อยที่ ชาวบ้านนะครับนำมาให้นะครับ ก็จะสี่มัดนะครับผม นี่นะครับอ้อย เนี่ยอ้อยนะครับผม กินแล้วก็รีบนอนเด้อขุนเงินวันนี้เล่นน้ำฝนทั้งวันเลยนะครับ กินใบก่อนนะครับกินใบแล้วก็ กินลำนะครับ ตอนกลางคืนนะครับผม เราก็จะ นำสีดอขุนเงินมาผูกไว้ใกล้ๆนะครับ กับที่เรานอนนะครับเพราะว่าบางทีเราเอาเขาไปผูกไกลนะครับ ก็ บางทีชาวบ้านออกมาหากินนะครับ หากบหาเขียดหรืออะไรนะครับผมบางทีตกใจช้างเรานะครับเราต้องเอามาไว้ใกล้ๆนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับผม เริ่มจะมืดแล้ว กินใบก่อนนะครับ ช้างถ้า กินไม้ได้เยอะๆนะครับไม้นี่จะอิ่มนานนะครับผมแล้วก็เหมือนคนนะครับกินข้าวเหนียวนะครับผม ก็เดินหมุนไปหมุนมานะครับ กลับมากินอ้อยบ้างกินไม้บ้างนะครับผม ครับเดี๋ยว จะพาไปดูนะครับทีมงานนะครับว่าอยู่กันยังไงนะครับผม เดี๋ยวให้ขุนเงินพักผ่อนนะครับ นี่นะครับทีมงานก็ กางเต็นท์นะครับผม กางเต็นท์เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ นี่ก็เต็นท์ของควานวัดนะครับผม ฝั่งนู้นนะครับก็ เป็นของควานกิ่งนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังทำอาหารนะครับผม นี่ครับ เตรียมความพร้อมนะครับ
มันก็ที่เราเก็บก็ใช่ไหมเก็บของ
นี่ครับเราก็อยู่กันแบบนี้นะครับอยู่กินกันแบบนี้นะครับผม ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมเข้ามากดติดตามกด Subscribe นะครับช่องของเราด้วยนะครับผม ก็จะมีทั้งช่องสีดอขุนเงินนะครับผมแล้วก็ช่องช้างวัฒนธรรมสีดอขุนเงินนะครับผม ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ